นะครับ นี่คลิปแรกคลิปแรก
ชื่อยายาตัวเลขครับ
คนแรกครับ มาเลย
บาโลนี่
อย่าหลบหน้าครับ
อะไรดีนะรามอสกับรามอส
ออลามอสคนที่สอง
ธีรศิลป์ครับ
ใครวะไม่ใช่ คนที่สาม
โรนัลโด
<laughs> คนที่สี่
เนย์มาร์ครับเนย์มา
อ๋อครับ
ร์
เอาเริ่มเลย นี่มา
Já tá tudo preparado,
โอ้ย ทักษะเขาเยี่ยมมาก โอ้ยสี่ทีนับได้
Faça a festa, me liga mais tarde,
เอาอีกครั้งครับ
Adorar, vamos nessa
เอาทีก่อนครับ
liga mais tarde, tem balada. Quero curtir com
อีกทีก่อนดีครับ
dançar, pular até o sol
โอ้ย
Me liga mais tarde,
5-6 ครั้งได้เลย
เดี๋ยว
สุดยอดเลย
ดูโรนัลโดโรนัลโดครับ
คนต่อไป โรนัลโด
โรนัลโดดอกอ่อนนะครับ
ครับ เอาตามมึง
เดี๋ยวครับ
1 2 3
เอาไปอีกที
3 ทีพอเลยให้คนอื่นมั้ง
จริงเหรอครับโรนัลโดทำไมกากอย่างนี้ครับเต้นะครับโรนัลโด
พอครับ คนต่อไป เดี๋ยวตามมึงเนี่ยชื่ออะไร ธีรศิลป์
แดงพอ
เอาเลยครับเอา
ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์ดูครับแปมแปม
อ๋อ2 3 4
เตะกับเตะกับ
3พอครับ
ปิจักปิจัก
มึงอ่ะพอ
ปิจักปิจัก
<laughs>